นาที แปดสิบ โดนฟูลแลมพลิกแซง สามสอง เจอช็อตนี้เข้าไปเชื่อว่าเด็กหงเซ็งกันทั้งโลกครับ เรื่องน่าเจ็บใจคือไทม์ไลน์ก่อนหน้า มีโอกาสส่องคู่แข่งครั้งแล้วครั้งเล่า แต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ทว่าบทจะโดนฟูลแลมสวนกลับตุ้มเดียวได้เรื่องเลย อีกอย่างหากเกมจบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือน ฟรีคิกสุดสวยของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เครดิตขึ้นเป็น own goal ของแบรนด์เลโนและลูกยิง ยี่สิบเจ็ด หลา เสียบสามเหลี่ยมของแม็กอลิสเตอร์ในครึ่งแรกก็จะไร้ความหมายทันที สำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังขับเคี่ยวหัวตาราง แค่เสมอฟูลแลมในบ้านก็ว่าแย่แล้ว แต่ถ้าถึงขั้นแพ้ในพวกเขาเสียหายหนักแน่ ท่ามกลางบรรยากาศสุดกดดัน ความหวังเริ่มเลือนลาง และเวลาเหลือน้อยลงทุกขณะ จะยังไงก็ช่าง หากแต่ตราบใดที่นกหวีดยาวยังไม่เป่า ฟุตบอลไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อยอมแพ้ และลิเวอร์พูลคือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น ทุกอย่างเริ่มต้นนาที แปดสิบสาม เมื่อเยอร์เกนคล็อปส่งวาตารุเอนโดลงมาแทนไรอันกราเฟนแบก เชื่อว่าหลายคนงงครับ สกอร์ตามหลังทำไมถอดมิดฟิลด์เชิงรุกออกและส่งกลางรับลงสนาม ปกติในยามคับขัน ไม่เคอร์ติสโจนส์ก็ต้องเป็นฮาวิเอลเลียตที่มักได้รับโอกาส หากแต่ไม่กี่อึดใจต่อมาคำถามก็ค่อยๆเงียบลง เมื่อนาที แปดสิบเจ็ด เอนโดวางเท้ายิงนอกกรอบสุดสวย จุดประกายความหวังเดอะคอปได้เฮกันลั่นบ้าน สกอร์กลับมา สามสาม ลิเวอร์พูลคัมแบ็กคืนสู่เกม ดูเหมือนว่าบอสหงแดงคิดไม่ผิดที่เลือกมิดฟิลด์ซามูไรลงมาเป็นหมากตัวสุดท้าย ที่โคตรบ้าคลั่งปรับโหมดเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน คือช่วงเวลาเพียงหนึ่งนาทีต่อจากนั้น เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางเต็มตัว ได้บอลจากจังหวะเก็บตก ภาพต่อเนื่องรองกัปตันจับบอลด้วยหน้าขา ก่อนจะหวดตุ้มเดียวหาย ทุกท่านครับ นาที แปดสิบแปด ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาแซงฟูลแลม สี่สาม และนั่นคือประตูชัยของพวกเขาในเกมนี้ ใครจะคิดฝันล่ะ นาที แปดสิบหก ยังตามหลังทีมเยือน สามสอง อยู่เลยถ้าว่าบทจะได้บทจะโกงตาย ลิเวอร์พูลใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีกับอีก ยี่สิบ วิ คัมแบ็กตีเสมอก่อนจะพลิกแซงคู่แข่งอีกครั้ง ที่บอกว่าอีกครั้งนั่นก็เพราะ สาม แต้มเหนือฟูลแลม ถือเป็นชัยชนะเกมที่ สี่ ของฤดูกาลนี้แล้ว ที่ลิเวอร์พูลโดนนำก่อน แต่พวกเขาสวมวิญญาณนักสู้ พลิกกลับมาชนะในตอนจบไล่ตั้งแต่เกมกับบอร์นมัธ นิวคาสเซิลต่อด้วยวูฟแฮมตันทว่าไม่มีแมตช์ไหนจะดุเดือด สนามแตกเท่าเกมกับฟูลแลมเมื่อคืนครับ แต่สลับเข้าบรรยากาศในสนาม ทันทีที่บอลจากเทรนต์ซุกตาข่าย แอนฟิลด์ก็แทบคลุ้มคลั่ง จะนักเตะหรือแฟนบอลบนสแตน ทุกคนแหกปากเฮกันสุดเสียง ยิ่งแอคชั่นของเทรนต์ที่วิ่งไปฉลองประตูต่อหน้าเดอะคอปแถวมุมธง ยิ่งชัดเจนว่าลูกหม้อลิเวอร์พูลสะใจสุดๆ นี่คือช่วงเวลาล้ำค่าที่ผมภาคภูมิใจกับมันมากๆ ไม่ใช่แค่ประตูที่ผมยิงได้นะ แต่ผมภูมิใจในความพยายามของพวกเราทุกคน เทรนต์สารภาพความรู้สึกหลังเกมประเด็นคือนี่เป็นประตูตัดสินเกมที่เทรนต์ยิงเซฟทีม สอง นัดติดแล้วครับ ใครจะไปรู้บางที สี่ แต้มจากซิตี้กับฟูลแลมอาจชี้เป็นชี้ตายชะตาทีมท้ายฤดูกาลก็ได้ ที่สุดแล้วในแง่เกมการแข่งขัน การเสียถึง สาม ประตูเกือบแพ้คาบ้าน อาจไม่ใช่วันที่ดีนักของลิเวอร์พูล แต่ถ้าว่ากันด้วยอารมณ์ความรู้สึก จะมีอะไรสุดยอดไปกว่าการได้ดูนักเตะสู้ตายถวายหัว พร้อมคัมแบ็กพลิกแซงคู่แข่ง สอง ประตูรัวๆ แถมยิงสวยทุกลูกแบบนี้ล่ะ ผมไม่เคยเห็นเกมไหนเต็มไปด้วยลูกยิงสวยๆ มากมายขนาดนี้มาก่อน แน่นอนมันคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ก่อนลงสนามไม่มีใครคาดคิดว่าแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับฟูลแลมจะกลายเป็นเกมฟุตบอลที่คุณลืมไม่ลงไปตลอดชีวิต เยอร์เกนคล็อปกล่าวหลังจบเกม ก็อย่างที่คล็อปบอกแหละครับ ไม่ว่าปลายทางจะจบยังไง แต่แมตช์ห้าดาวหลากหลายอารมณ์เมื่อคืน เข้ากลุ่เกมในตำนานที่หลายคนไม่มีวันลืมเรียบร้อยแล้ว